คลิปนี้ผมจะมาแนะนำบล็อก Get Property Device เป็นการดึงค่า Property ของมือถือ Dump XML เป็นการดึง XML ของโครงสร้างหน้า UI มือถือ และ Proxy เป็นการเพิ่มหรือลบ Proxy บนมือถือ เราจะมาเริ่มกันที่ Get Property Device นะครับ โดยมือถือ Android จะมีค่า Property เหล่านี้ ตัวอย่างเช่นผมจะลอง Get Property นี้ไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า Result ผลลัพธ์ก็จะเป็นยี่ห้อของมือถือ จากนั้นผมจะลอง get property ที่เป็นเวอร์ชันของ Android กด run จะเห็นได้ว่าเราได้รับเวอร์ชันของ Android เป็นเวอร์ชันเก้า นะครับ ถัดมาผมจะมาใช้บล็อก Dump XML โดยผมจะเก็บข้อมูลไว้ใน my XML จากนั้นกด run เห็นว่าผมได้รับโครงสร้างหน้า UI ทั้งหมดในรูปแบบของ XML โดยสามารถนำไปใช้ในการหาตำแหน่งของ Element บนหน้าจอ หรือใช้งานร่วมกับบล็อก JavaScript สุดท้ายจะเป็นบล็อก Proxy โดยผมจะเช็ค ไอ พี ของมือถือ โดยการเข้าไปที่เว็บไซต์ What is my ไอ พี นะครับ จากนั้นผมจะทำการเปลี่ยน ไอ พี โดยการใช้บล็อก Proxy ผมก็จะกรอก ไอ พี ใหม่เข้าไป จากนั้นกด Run จะเห็นว่าตอนนี้ Proxy ของผมได้ถูกเปลี่ยนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นผมจะเปลี่ยนเป็น Remove Proxy เพื่อทำการลบ Proxy ออก เรียบร้อยแล้วผมจะกลับมาเป็น ไอ พี เดิมนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำบล็อก gemphonefarm คลิปหน้าจะเป็นการใช้งานบล็อกอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ